สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การดูดวงเนื้อคู่สมพงษ์นั้น นอกจากปีเกิดแล้ววันเกิดทั้งเจ็ดก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คู่ที่เกิดวันดีที่สมพงษ์กันจะช่วยหนุนนำชีวิตคู่ของท่านให้ดียิ่งขึ้น เมื่อได้คู่ดีชีวิตย่อมมีความสุขความเจริญ คู่รักของท่านเกิดตรงกับวันอะไร เป็นคู่สมพงษ์กันมากน้อยแค่ไหน ขอเชิญติดตามชมได้เลยครับ หนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์ นิสัยของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนชอบช่วยเหลือคน โดยเฉพาะคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ เพราะคนวันอาทิตย์จริงใจรักใคร่เพื่อนฝูง คนวันอาทิตย์มีความซื่อสัตย์ไม่คิดหักหลัง แต่คนวันอาทิตย์อาจเป็นคนขี้งอนขี้ใจน้อยบ้าง บางครั้งเป็นคนโกรธง่ายก็มี แต่คนวันอาทิตย์โกรธได้ไม่นาน ความโกรธนั้นก็จางหายไป สำหรับความรักของคนวันอาทิตย์นั้นเขาเป็นคนรักคนง่าย เมื่อรักแล้วจะทุ่มสุดตัวทุ่มเทสุดใจให้กับความรัก และลักษณะเนื้อคู่ที่ดีที่เหมาะสมกันก็คือ คู่ที่มีรูปร่างสันทัด เป็นคนที่มีนิสัยเป็นผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบ และดวงคู่สมพงษ์ของคนวันอาทิตย์ก็คือคนวันพฤหัส เนื่องจากคนเกิดวันพฤหัสถูกสร้างให้เป็นผู้นำมากกว่าผู้ตาม การชอบช่วยเหลือคนอื่นที่เป็นอุปนิสัยคล้ายๆกันเป็นผู้ที่มีสติปัญญา มีความเข้มแข็ง ยึดถือในหลักการ ยกให้ความซื่อสัตย์สุจริตและคุณธรรมเป็นที่ตั้ง กับความเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะควบคุมอารมณ์ของคนวันอาทิตย์ที่ใจร้อนให้เย็นลงได้ คู่นี้จึงเป็นคู่มิตรที่ส่งเสริมกันดี เมื่อได้คู่กัน คนทั้งสองจะอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืน และมักได้รับโอกาสดีๆตามมา เคล็ดลับของเขาก็คือคนวันพฤหัสจะสามารถควบคุมอารมณ์ร้อนของคนวันอาทิตย์ให้มีอารมณ์เย็นลงได้ และสงบนิ่งลง นี่เป็นลักษณะของการครองคู่ที่ดี ก็คือการสร้างสมดุลให้กันและกัน คู่ของคนวันพฤหัสธาตุดิน กับคนวันอาทิตย์ธาตุไฟ จึงมักเป็นคู่ที่มีความอบอุ่นภายในครอบครัว และสิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้มีความสุขและความอุดมสมบูรณ์ คู่นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นคู่วันเกิดที่เหมาะสมกันมากที่สุด สอง คนเกิดวันจันทร์ ดวงเนื้อคู่ของคนเกิดวันจันทร์ที่เป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน สุภาพอ่อนโยน เป็นคนมีความเมตตา มีทั้งจิตใจที่อ่อนไหวง่าย แต่ไม่ชอบขัดใจใคร คนเกิดวันจันทร์จึงให้ความสำคัญกับความรักมากเป็นพิเศษถ้ารักใครชอบใครแล้วจะทุ่มเทให้จนหมดจิตหมดใจกันเลย จะยอมทำทุกอย่างให้ครอบครัวมีความสุข ดวงคู่สมพงษ์ของคนวันจันทร์จึงเหมาะกับคนเกิดวันพุธ เพราะทั้งคู่จะหลอมรวมเข้ากันได้เป็นอย่างดี ทั้งสองจะสนับสนุนกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดเวลา คนวันจันทร์เป็นคนธาตุดิน เมื่อได้คู่กับคนวันพุธธาตุน้ำ ย่อมเป็นส่วนผสมที่ลงตัว เปรียบได้ดังการเพาะปลูกจะทำไม่ได้เลยหากดินขาดน้ำ เพราะเป็นสิ่งเดียวที่จะให้ความชุ่มชื้นกับดิน เมื่อใดที่ทั้งคู่ได้รวมตัวกันจะส่งผลให้เกิดความสมดุลขึ้น การรวมตัวกันจะก่อให้เกิดพลังและความกล้าที่จะมุ่งหน้าต่อไป สิ่งนี้ย่อมทำให้ชีวิตคู่ของเขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น คู่ของคนวันจันทร์กับคนวันพุธจึงเป็นคู่ที่มองเห็นความสดชื่นที่เต็มไปด้วยพลังและความสุข และยังเป็นคู่ที่มีชีวิตชีวามีความกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลา สาม คนเกิดวันอังคาร ดวงเนื้อคู่ของคนเกิดวันอังคารที่มีนิสัยชอบพูดจาตรงไปตรงมา ถึงแม้บางครั้งเขาจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองไม่ยอมใคร อีกทั้งเป็นคนปากไว หากแม้นใครคิดต่อปากต่อคำกับคนวันอังคารจะต้องล่าถอยไป ด้วยความดื้อรั้นที่ไม่ค่อยจะยอมใครนี้เอง คนวันอังคารจึงเหมาะกับคู่ที่จะยอมรับตัวคุณเองมากที่สุด และดวงคู่สมพงษ์ที่เหมาะสมกับคนที่สุดก็คือคนเกิดวันศุกร์ เพราะคนวันศุกร์เป็นคนธาตุน้ำ มีทั้งความอ่อนหวาน นิสัยน่ารักชอบช่วยเหลือคน คนวันศุกร์เป็นคนพูดจาปากกับใจตรงกัน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ย่อมเป็นคู่ที่จะรับฟังปัญหาของคนวันอังคารได้เป็นอย่างดี เนื่องจากทั้งสองมีความคล้ายกันหลายอย่าง ทั้งความรู้สึกน้อยใจก็มีเหมือนกัน ส่วนคนวันอังคารเองก็มีปมในใจ เหมือนคนรอบตัวหรือพ่อแม่พี่น้อง ไม่ให้ความรักกับเขาเท่าที่ควร ส่วนคนเกิดวันศุกร์ก็มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ เหมือนทำอะไรก็ไม่ถูกใจใครสักที และสิ่งเหล่านี้ยังติดอยู่ในใจของคนวันศุกร์เสมอมา เมื่อคนทั้งสองได้มาเจอกัน ต่างคนต่างก็มีเรื่องมาปรับทุกข์กัน การเล่าสู่กันฟังจึงทำให้เราเข้าใจกันดี คนเกิดวันศุกร์เมื่อมาพบเจอกับคนวันอังคารจะไม่มีการโต้เถียง ว่าไงก็จะว่าตามกัน แต่คู่นี้จะมีความลำบากใจบ้างก็เล็กน้อยในช่วงแรกของการปรับตัวเข้าหากัน แต่หลังจากได้ใช้ชีวิตร่วมกันไปแล้ว ได้ฟันฝ่าอุปสรรคน้อยใหญ่ที่เข้ามาให้ผ่านพ้นไปแล้ว ความหนักแน่นจะทำให้คนทั้งสองไม่หวั่นไหวไปตามกระแสลม แต่กลับทำให้ทั้งคู่มีพลังขึ้นมาใหม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คู่นี้จับมือกัน ได้พูดจากันด้วยเหตุผลแล้วล่ะก็ อุปสรรคที่ว่าใหญ่จะเล็กลงไปถนัดตา ถือว่าเป็นคู่สมพงษ์ที่ช่วยค้ำจุนซึ่งกันและกัน ให้คนทั้งสองไปสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คนวันอังคารที่เคยมีจุดอ่อน จะได้รับความช่วยเหลือจากคนวันศุกร์ที่เข้ามาช่วยกำจัดจุดอ่อนนั้นไป จึงนับว่าเป็นคู่ที่รักใคร่กลมเกลียวกันดี และทั้งสองจะให้คำมั่นสัญญากันว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราสองจะไม่ทอดทิ้งกัน สี่ คนเกิดวันพุธ นิสัยของคนเกิดวันพุธที่เป็นคนง่ายๆสบายๆไม่มีความเดือดร้อนนั้นทำให้คนวันพุธเป็นคนชอบเจรจาด้วยความมีมารยาทที่งดงาม นิสัยดีงามของคนวันพุธ แถมคนวันพุธยังให้ความสำคัญกับความรักมากที่สุดอีกด้วย ถ้ารักใครชอบใครจะทุ่มเทให้หมดใจ แต่คนเกิดวันพุธนั้นยังมีอีกมุมหนึ่งที่ซ่อนเอาไว้ เมื่อถึงเวลาดีก็ดีใจหาย พอบทจะร้ายก็ร้ายน่าดู เพราะฉะนั้นดวงคู่สมพงษ์ของคนวันพุธจึงเหมาะกับคนวันเสาร์มากที่สุด ก็เพราะดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ จึงมีความหนักแน่นและมั่นคง เป็นคุณสมบัติประจำตัวที่ดีมาก อีกทั้งมีความอดทนสูงกับความเด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าเสีย ดังนั้นธรรมชาติของคนวันเสาร์จึงไม่คบกับใครนานจนเกินไป เมื่อมีความรักจะต้องนึกถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยต่างหาก แต่เมื่อใดก็ตามที่คนเกิดวันเสาร์มาเข้าคู่กันกับคนเกิดวันพุธ คู่นี้กลับได้ผลออกมาดี เพราะคนทั้งสองจะปรับตัวเข้าหากัน คนเกิดวันพุธธาตุน้ำกับคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ จะเป็นคู่ที่สมพงษ์ที่ลงตัวมากที่สุด เปรียบเสมือนกับว่าเมื่อคนหนึ่งเป็นไฟอีกคนหนึ่งจะคอยเป็นน้ำดับไฟ และเมื่อคนหนึ่งเป็นน้ำ อีกคนก็จะเป็นไฟที่จะคอยกระตุ้นให้น้ำมีพลัง จึงเกิดความกระตือรือร้นขึ้นมา ทำให้มีไฟในการใช้ชีวิต และพลังของชีวิตจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว นี่เป็นการถ่ายเทพลังให้เกิดความสมดุลโดยธรรมชาติ เพราะเขาช่วยกันประคับประคอง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้เกิดประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย คู่สมพงษ์คู่นี้จึงนับว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เหมาะสมกันมากที่สุด ห้า คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสอาจจะเรื่องมากมากเรื่อง เวลาเขาโกรธจะแสดงออกมาเป็นคำพูดรุนแรง แต่ในขณะเดียวกัน คนวันพฤหัสก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น จนบางครั้งแบ่งเวลาของตัวเองไปช่วยคนอื่น จนตัวเองไม่เหลือเวลาให้กับตัวเองก็มี ก็เพราะเขายึดถือความซื่อสัตย์สุจริต และคุณธรรมเป็นที่ตั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นดวงคู่สมพงษ์ของคนวันพฤหัสจึงเหมาะกับคนเกิดวันจันทร์มากที่สุด เพราะคนวันจันทร์มีวาจาอ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตน มีทั้งเสน่ห์ที่ใครพบเห็นก็ต้องชื่นชอบ เพราะคนวันจันทร์ไม่ชอบขัดใจใคร รู้จักเก็บความรู้สึกได้เป็นดีเลิศ ในใจมีแต่ความมุ่งมั่นและความจริงใจ นิสัยส่วนตัวชอบบริการผู้อื่น อีกทั้งมารยาทก็งาม ผิวพรรณก็ดี คนเกิดวันจันทร์หากมีผิวพรรณสีขาวปนเหลืองจะถูกโฉลกดียิ่งนัก และส่วนตัวแล้วเป็นคนมีความละเอียดรอบคอบดี เมื่อคนวันพฤหัสธาตุดินได้คู่กับคนวันจันทร์ธาตุดินอ่อน ความสัมพันธ์ของธาตุดินทั้งคู่จะเต็มไปด้วยการผสมผสานที่กลมกลืนทำให้ชีวิตของเขามีระบบ จะเป็นชีวิตที่มั่นคงของคนจริงใจและใจจริงทั้งสองคน แต่ความเหมือนอีกอย่างก็คือ การที่เขาไม่ค่อยแสดงออกให้เห็นมากนัก เพราะต่างคนต่างก็ไม่ใช่คนโรแมนติกด้วยกันทั้งคู่ บางคู่อาจเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนสถานะไปตามลำดับ และจากความเห็นอกเห็นใจกัน หรือจากการที่ได้ฟันฝ่าอุปสรรคหลายอย่างมาด้วยกัน จึงเป็นรากฐานที่ดี เมื่อรักกันแล้วเราจะไม่หวั่นไหว เพียงแต่บางครั้งเราจำเป็นจะต้องปรับตัวเข้าหากันให้มากกว่าปกติเท่านั้นเอง เมื่อต่างคนต่างก็ยอมรับเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ยอมแก้ไขในข้อบกพร่องของตัวเอง นี่จึงเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดคู่หนึ่ง หก คนเกิดวันศุกร์ นิสัยของคนเกิดวันศุกร์อาจเป็นคนขี้ใจน้อยแสนงอนอยู่บ้าง แต่คนวันศุกร์พูดจาไพเราะมีเสน่ห์ เขาเป็นคนอ่อนหวาน รักสวยรักงาม มีความอยากรู้ชอบหาความจริง เป็นคนขี้สงสัย จนบางครั้งเขาอาจไม่มีเหตุผล กลับเป็นคนดื้อรั้นดันทุรังไปตามอารมณ์ของตัวเอง เขาจึงเหมาะกับคู่ที่เป็นคนเงียบขรึม ดวงคู่สมพงษ์ของคนวันศุกร์จึงเหมาะกับคนวันอาทิตย์มากที่สุด เพราะคนวันอาทิตย์มีมาดขรึม ท่าทางสุขุมลุ่มลึกของเขานี้เอง ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง คนเกิดวันอาทิตย์มักมีความคิดโลดแล่น เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว นิสัยส่วนตัวชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าตัวเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลคนรอบข้าง มีทั้งความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัว เป็นคนมีระบบระเบียบแบบแผน นี่เป็นคุณสมบัติที่คนวันศุกร์ให้การยอมรับ เมื่อได้เข้าคู่กัน ก็จะเกิดการชักชวนกันทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อฐานะของตัวเอง ซึ่งคนวันศุกร์ไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะเขาชอบเรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้ว เมื่อใดก็ตามที่คนทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมกัน พวกเขาจะมีการปรับตัว และจะทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์ และความสำเร็จย่อมตามมา คนเกิดวันศุกร์ธาตุน้ำกับคนวันอาทิตย์ธาตุไฟ จะช่วยกันประคับประคอง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จึงเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากที่สุด การพึ่งพาจุดเด่นของกันและกัน เมื่อน้ำคอยดับไฟให้เย็นลง ส่วนไฟก็คอยให้ความอบอุ่นแก่น้ำ จะเกิดเป็นผลประโยชน์และโชคลาภกับความก้าวหน้า ก็มักจะเกิดกับคู่ที่ไม่อยู่นิ่งเฉยอย่างพวกเขา เจ็ด คนเกิดวันเสาร์ นิสัยของคนวันเสาร์คือความหนักแน่นมั่นคง นอกจากนั้นแล้วเขายังมีความอดทนสูง เป็นคนเด็ดเดี่ยวที่ชอบอยู่เหนือคนอื่น ส่วนตัวแล้วคนเกิดวันเสาร์ค่อนข้างดื้อรั้น มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง บวกกับความหยิ่งทรนงในตัวเองเอามากๆ แถมคนวันเสาร์ไม่แคร์ใครอีกต่างหาก แต่ข้อดีของเขาก็คือ คนเกิดวันเสาร์จะไม่ยุ่งกับใครก่อน เพราะฉะนั้น ดวงคู่สมพงษ์ของคนเกิดวันเสาร์จึงเหมาะกับคนวันพุธมากที่สุด เพราะคนเกิดวันพุธนั้นมีวาจาเป็นศิลปะ มีเทคนิคในการพูด ชอบการเจรจาการพูดจาของเขาทำให้เขาสามารถเอาตัวรอดได้ดี ไปจนถึงการพูดโน้มน้าวจิตใจคนเก่ง ทำให้เขาปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี และคนวันพุธก็มีนิสัยที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก ถ้ารักใครชอบใครจะทุ่มเทใจให้ทั้งหมด คู่ที่เกิดวันพุธจะพูดโน้มน้าวจิตใจให้คู่ที่เกิดวันเสาร์ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา เมื่อวันเสาร์เป็นธาตุไฟ คู่กับวันพุธธาตุน้ำ จึงเกิดเป็นคู่ที่ถ่ายทอดพลังให้เกิดความสมดุลกันทางธรรมชาติ น้ำจะช่วยบรรเทาความร้อนจากไฟลง การปรับตัวเข้าหากันของคนทั้งสอง จะทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์ และความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นให้เห็น ให้เป็นประโยชน์ร่วมกัน คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟกับคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ จะสามารถรวมตัวกันช่วยเหลือกันได้เป็นอย่างดี จึงถือว่านี่เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากที่สุดคู่หนึ่ง ก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงและความรู้เกี่ยวกับวันเกิดที่สมพงษ์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ การจับคู่วันเกิดสมพงษ์ตามตำรานี้ เป็นการจดบันทึกจากสถิติของคู่รักจำนวนมาก ที่ให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นวันเกิดที่ตรงกับในตำราได้ว่าไว้ แต่ถ้าหากท่านพบว่าคู่ของท่านเป็นคู่ที่มีวันเกิดไม่ตรงกับตำราแต่อย่างใด แต่เรากลับเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย มีชีวิตที่มั่นคงก้าวหน้า นั่นย่อมถือว่าคู่ของท่านเป็นคู่สมพงษ์เช่นกัน และสุดท้ายนี้เนื่องในโอกาสดีใกล้วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พวกเราทีมงานทุกคนจะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สมบูรณ์พูนลาภ มีทั้งความสุขสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาตลอดไปด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม